สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ใน channel ของต้นยูสคาร์เกรด เอ ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่บริเวณโซน service นะฮะ วันนี้วันอังคารนะครับ วันอังคารที่ สิบ เดือนพฤษภาคมนะครับ ช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้นะครับ เรามีรถสวยๆ มานำเสนออีกแล้วนะครับ Toyota Fortuner รถครอบครัวอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะฮะ ยอดนิยม ยอดขายอันดับหนึ่งนะฮะ คันนี้ต้องบอกว่าปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้สวยจริงๆ เลขไมล์ใช้งานไปแสนนิดๆนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองสำหรับตัวรถของหน่วยงานธนาคารออมสิน เข้าศูนย์ตรวจสอบเช็คระยะตลอดเลยนะครับ รถใช้งานเดิมๆ ประวัติดี รถดีไม่มีชน Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เชื้อเพลิงดีเซล ปี สองพันสิบหก นี่เลยครับ ผมอยู่กับทะเบียนนี้ครับ ห้ากไก่คอควาย สามสองสองห้า กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆคันนี้ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งเปิดตัวราคาตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน โดยประมาณสำหรับรุ่นนี้นะครับ วันนี้เลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล เข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะนะครับ เป็นรถของธนาคารออมสิน ราคาเหลือเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน รถสวยมาก นี่ครับ รายละเอียดรอบคันนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยชน ไม่มีเบียด สีเดิมโรงงาน รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไม่มีจมน้ำกับเครื่องกับสี ไม่มีรถผิดกฎหมายนะครับ การันตีให้ด้วยสินค้านะยอดขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คันต่อเดือนนะครับ ส่งรถทั่วไทย ตอนนี้มีบริการฟรีส่งรถทั่วไทยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ไม่สามารถนะไม่สะดวกมารับรถเองนะฮะ เรามีบริการส่งรถสไลด์ไปสไลด์ลงถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ใครชมคลิปนี้แล้วนะฮะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตทุกวันเลยนะครับ รถสวยๆนะครับ นี่ครับผม ชุดโคมไฟ bi-beam แอล อี ดี นะครับผม ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในเลนเดียวกันนะครับ เปิดระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยนะครับ คันนี้สวยงาม มาพร้อมไฟสปอตไลท์นะฮะ กรอบโครเมียมนะฮะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ ออกบรอนซ์เงินเทาๆ สวยงามนะฮะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมสวยงามมากๆเลยคันนี้ นี่แหละฮะ ความสวยงามของเจ้ารถ Fortuner นะครับ น่าใช้นะครับ เป็นรถที่น่าใช้แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีด้วยนะ ราคานะฮะ ลงไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ล้านสี่เหลือ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และก็เลขไมล์เนี่ยใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเองนะครับคันนี้ ล้อแม็กเดิมๆนะฮะ ดูครับ ไม่มีรอยเบียดรอยครูดฟุตบาทเลย มาพร้อมยางกู๊ดเยียร์นะครับผม ซีรีส์ยางก็ไซส์มาตรฐานเลยนะครับ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับผม ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ สวยงามเดิมๆคันนี้นะฮะ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็มาพร้อมระบบไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วยนะครับแล้วก็ปรับพับระบบองศาไฟฟ้านะครับผมนี่ครับ สวยงามชายบันไดข้างเดิมๆนะฮะ มือจับเป็นโครเมียมนะฮะมี Smart Entry ให้สองฝั่งซ้ายและขวานะครับรายละเอียดรถสวยงามเดิมๆนะฮะกระจกมี auto alarm ให้กระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะครับ นี่แหละฮะความสวยงามความน่าใช้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับรถครอบครัวยอดนิยม Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อ นี่ครับ ล้อแม็กเดิมๆนะฮะล้อแม็กเดิมๆสวยงาม นี่ฮะ ล้อไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยครูดฟุตบาทเลยนะฮะรายละเอียดรถเดิมๆด้านหลังนะครับนี่ครับไฟท้าย เดิมสวยนะครับไฟท้ายเดิมสวยคันนี้จะมาพร้อมไฟตัดหมอกหน้าหลังให้เลยนะครับตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะฮะไม่ใช่ไฟทับทิมนะฮะอันนี้เป็นไฟตัดหมอก นะครับสวยงามเดิมๆเลยคันนี้ นะครับมาพร้อมกล้องมองหลังนี่ฮะ กล้องมองหลังตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานะฮะไฟท้ายเดิมๆนี่ครับสวยงามนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ตัวรับสัญญาณหลังคานะเป็นครีบฉลามนะเป็น shark fin เรียบร้อยแล้ว นะครับคันนี้เปิดไฟฟ้านะครับเปิดไฟฟ้าตรงนี้นะครับผม นี่ครับฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ สวยงามน่าใช้ นี่ฮะ ด้านในก็เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับเบาะหนังสีน้ำตาลนะฮะออกน้ำตาลเข้มน้ำตาลสีอิฐหน่อย นะครับเบาะแถวที่สองนะครับสามารถพับได้หกสิบ สี่สิบส่วนเบาะแถวที่สามนะห้าสิบ ห้าสิบพับเก็บและแขวนข้างนะตามแบบฉบับของสไตล์ Fortuner แบบนี้เลยนี่ครับ นะฮะมีตัวแผ่นเพจแปะแปะตรงนี้ด้วยนะครับผมแปะกัน เพื่อความสวยงามนะฮะตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อกเบาะนะครับสำหรับตัวเบาะแถวที่สามมีแปะปิดไว้ให้ด้วยนะครับ ระบบแอร์แน่นอนนะฮะเป็นแอร์ราวสามตอนนะครับมีออโต้สองตอนตอนหน้าแล้วก็เพดานแถวที่สองเป็นออโต้นะครับผมสามารถปรับออโต้ได้สำหรับตัวแอร์นะครับ หัวน็อตเดิมๆแน่นอนนะครับผมนี่ฮะ น็อตเดิมเหลี่ยมเดิมสวยงามเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจนะครับคันนี้เลขไมล์หนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลเอง นะครับนี่ฮะเดิมๆเลย เม็ดอาร์คสวยเดิมนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิม ตะเข็บรอยซีลเดิมโรงงานนะครับผมสวยเดิมๆเลยคันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจคันนี้ คันนี้ติดจองไปแล้วยกเลิกแล้วนะฮะเพิ่งหลุดจองมานะฮะแจ้งข่าวดีสำหรับคันนี้รถหลุดจองอีกหนึ่งคันนะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับเลขไมล์ใช้งานไปเดิมๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับเมื่อสักครู่ถามเช็ครายละเอียดกับตอบน้องทีมงานแล้วนะฮะคันนี้ตอนแรกติดจองไปนะฮะวันนี้หลุดจองแล้วผมก็เลยมาทำรีวิวนะไล่เก็บรีวิวรถหลุดจองนะแจ้งข่าวดีให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับรถสวยๆนะครับคันนี้ล้อยางอะไหล่ด้านล่างอยู่ครบเลยนะฮะนี่ครับ ความสวยความเดิมนะครับ ตัวล้อช่วงล่างนะฮะยังสวยงามเนียนๆอยู่เลยนะฮะ นี่ครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสำหรับคันนี้ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ สองจุดสี่ วี เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะฮะรายละเอียดตัวรถเดิมๆนี่ครับล้อเดิมๆนะฮะสี่ล้อเดิมๆเลย นะฮะไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยครูดฟุตบาทแต่อย่างใด ตัวชายบันไดข้างก็เดิมๆนี่ฮะชายบันไดข้างเดิมๆซ้ายขวาเดิมๆเลย นะครับไม่มีรอยเบียดนะครับสวยงามเดิมๆนะฮะมือจับก็เป็น Smart Entry ทั้งสองฝั่งเลยนะกระจกมี auto alarm ทั้งสองฝั่งเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ กระจกมองข้างก็พับปรับระบบองศาไฟฟ้านะครับนี่ครับสวยงาม นี่ฮะล้อหน้า ด้านซ้ายนะครับเดิมๆนี่ฮะ ดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังแม็กสิบแปดนิ้วล้อแม็กเดิมโรงงานแท้นะครับผมคู่ตัวของเขาเลย นะครับล้อเดิมไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยครูดนะครับ สวยงามเดิมๆคันนี้นี่ฮะ เจ้า Toyota Fortuner นะครับทะเบียนห้ากไก่คควายสามสองสองห้ากรุงเทพมหานครนะฮะสวยงามเดิมๆราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหมือนหมดเดือนหน้าเลยนะฮะหมดปีหน้าเลยปีหกหกนี่ครับ เจ็ดมีนาปีหกหกนะครับผมนี่ครับแล้วก็กระจกเดิมทุกบานนะฮะนี่ครับกระจกเดิมทุกบาน นะครับมีคำเตือนติดตั้งกระจก โลโก้โตโยต้าเดิมทุกบานนี่ครับ นี่ครับสวยงามเดิมๆนะฮะคันนี้ รายละเอียดรอบคันนะฮะภายนอกเดิมๆนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันบ้างว่าคันนี้ภายในปรับสภาพแล้วสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับชุดโคมไฟหน้าก็สวยใสเลยนะระบบไบบีม แอล อี ดี นะครับ นี่ครับ ไฟสูงไฟต่ำนะฮะอยู่ในโคมเดียวกันในเลนเดียวกันแล้วก็ระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติมีมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ นี่ครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะครับ นี่นะครับด้านหน้าสวยเลยนะฮะรอบคันสวยเดิมนะครับปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันบ้างว่าภายในคันนี้จะสวยงามขนาดไหนนะฮะไปดูภายในกันนะครับ นี่ฮะ คันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยนะฮะสดสวยเลยคันนี้ นะ รายละเอียดตัวรถนะฮะสะอาดสะอ้านตัวสีนี่ขัดเงาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับภายในคันนี้นะครับนี่ฮะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะครับดูนะฮะเบาะเรียบตึงนะครับเสริมให้เรียบร้อยนะฮะปรับให้ใหม่นะให้สวยพร้อมใช้งานนะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเลยนี่ครับ รายละเอียดตัวรถนะฮะเบาะปกติตรงนี้นะครับฝั่งคนขับเนี่ยจะยับจะย่นเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นส่วนที่ใช้งานบ่อยมากนะครับตัวนี้เราปรับให้เรียบร้อยแล้วดูตัวเบาะ นะฮะนี่ครับ ตะเข็บเบาะนะฮะความทรงตัวนะฮะรูปทรงนะครับเดิมๆนะฮะปรับให้เรียบร้อย นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคนขับหนึ่งตัวนะฮะสำหรับรุ่นนี้พวงมาลัยนะฮะก็สวยเนียนเช่นกันนะฮะพวงมาลัยนี่ครับ เป็นระบบ multifunction นะครับ พวงมาลัยนะฮะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผมสลับกับตัวลายไม้สวยงามนะครับแล้วก็ระบบ multifunction ซ้ายและขวานะครับอันนี้ใช้หน้าปรับหน้าปรับปรับหน้าปัดเรือนไมล์ปรับระบบ เอ็ม ไอ ดี ต่างๆนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับผม เพิ่ม volume ลด volume เลือก channel วิทยุนะฮะโทรศัพท์รับโทรศัพท์รับคำสั่งเสียงได้นะครับ แล้วก็ตัว Paddle Shift ที่คอพวงมาลัยนี่ครับสวยงาม นะครับบวกลบซ้ายขวาได้เลยนะครับ ขับแบบโหมดอารมณ์สปอร์ตสปอร์ตนะฮะคันนี้ นี่ครับสวยงามเดิมๆเลยนะครับ ระบบเกียร์นะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับคอนโซลเกียร์ก็เป็นลายไม้สวยงามนะครับคันนี้ นะฮะเลือกฟังก์ชันการขับขี่ได้ Eco Mode ก็โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ Power ก็กำลังแรงๆนะครับผมระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับหน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลัง ระบบนำทาง Navigator มาครบเลยนะครับสวยงามนี่ฮะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะฮะพร้อมใช้งานเลยนะครับ สองจุดสี่ ขับสองนะครับปี สองพันสิบหก นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับรถสวยเดิมนะฮะดูรายละเอียดตัวรถนะครับนี่ครับหัวนงหัวน็อตนะฮะนี่ครับ ตามซอกตามหลืบนะฮะหัวนงหัวน็อตนี่ครับเดิมๆเลยนะฮะ เหลี่ยมชัดคมชัดชัดเจนนะครับผมไม่มีรอยไปไขไม่มีรอยถลอกปอกเปิกนะครับเดิมๆสติกเกอร์เดิมๆตัววัดลมยางเดิมๆเลยนี่ฮะสติกเกอร์คำเตือนต่างก็อยู่ครบหมดนะครับ รายละเอียดสวยครับคันนี้นะฮะรอบคันก็สวยเดิมๆเลย นะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะฮะ นี่คือเบาะแถวที่สองนะครับผมผู้โดยสารแถวหลัง สภาพสวยเนียนเช่นกันนะครับ นี่ครับตัวเบาะก็สภาพสวยเนียนเช่นกันสำหรับเบาะแถวที่สาม นี่ฮะสวยๆเดิมๆนะครับ พื้นผิวตัวเบาะนะฮะสวยเดิมนะฮะเนียนเรียบ นี่ครับใครสนใจนะครับผม สามารถโทรสอบถามได้เลยเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับผมขับเคลื่อนสองล้อเชื้อเพลิงดีเซลปี สองพันสิบหก ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เพิ่งหลุดจองมาด้วยนะครับเมื่อสักครู่โทรถามน้องที่จองไปเป็นเคสแรกเรียบร้อยแล้วนะฮะหลุดจองนะครับคันนี้ นี่ครับ ตัวเบาะนะฮะแถวที่สองก็สามารถนี่ครับมีที่พักแขนนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วย นะครับสวยงาม ด้านหลังนะฮะ นี่ครับหัวบงหัวเบาะสวยเนียนนะครับผมด้านหลังก็เดิมๆเลยนะฮะ ระบบแอร์นะฮะตอนที่สองสามารถปรับออโต้ได้นะที่แอร์เพดานตรงนี้ นี่นะครับ สามารถปรับออโต้ได้นะครับมีออโต้ให้ด้วยนะครับสวยงามไฟส่องเก๋งนะฮะก็จะเป็นสี แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะครับสว่างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะฮะจะมีตัว power outlet นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แล้วก็มีตัว เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ด้วยนะฮะ ด้านหลังนี่นะครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะฮะก็สวยเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับ สวยงาม พวงมาลัยสวยนะฮะพวงมาลัยสวยเนียนนะครับ คอนโซลเกียร์นะครับเดิมๆ standard เลยนะฮะสวยเดิมๆนะครับระบบเบรกมือก็เป็นแบบเบรก เบรกมือดึงนะครับผมนี่ฮะ เบรกมือนะฮะเป็นแบบ manual นะครับ Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะฮะสวย ตัวพักแขนตัวเท้าแขนก็ยังเนียนสวยอยู่เลยนี่ฮะ ตัวเบาะนะฮะสวยเดิมๆคอนโซลเดิมๆนะครับสวยงาม นะฮะหัวเบาะต่างๆนะฮะยังสวยเนียนอยู่เลยนี่แหละฮะ นี่ครับหัวเบาะยังสวยเนียน นี่นะครับฝากไปด้วยสำหรับคันนี้นะครับถ้าใครสนใจ นะครับสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสอง ดีเซล ไมล์แสนหนึ่งหมื่น ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ปรับสภาพรถไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะรอล้างทำความสะอาด final ให้อีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบถ้าใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์ได้เลยนะครับลิงก์ไลน์ด้านล่างมีไว้ให้นะครับคลิกเข้าไปที่ลิงก์ไลน์ Official add ไลน์เพิ่มเติมเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียด rate การผ่อนนะฮะจะดาวน์เท่าไหร่จะผ่อนเท่าไหร่ส่งกี่ปีรายละเอียดเพิ่มเติมเอกสารการจองต่างๆนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะครับผม นี่ครับกระจกออโต้ทุกบานนะฮะกระจกปรับออโต้ทุกบานนะฮะ นี่ครับเป็นออโต้ one touch ทุกบานเลยนะครับสวยงาม สี่บานออโต้หมดเลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างก็พับปรับระบบไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับนี่ซ้ายและขวานะครับ ปรับองศาไฟฟ้านะครับซ้ายและขวาโยกได้นะฮะสี่ทิศทางนะครับ แล้วก็มือจับนะฮะเป็นโครเมียม แถบข้างจะเป็นสีเงินแบบนี้สวยงาม แผงประตูก็บุนุ่มนะฮะสีน้ำตาลนะครับ ไฟ welcome light ติดครบ นะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์ครอยซีลเดิมๆประตูเดิมๆนี่ฮะ เดิมสวยๆเลย ตะเข็บเม็ดอาร์ครอยซีลเดิมนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบเลย นะครับรายละเอียดรถสวยนะครับคันนี้รถคุณภาพเกรด A นะครับ ปรับสภาพไว้รอเรียบร้อยแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะคันนี้จองก่อนย่อมมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมสามารถโอนจองล็อกรถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะฮะลูกค้าต่างจังหวัดนะก็สามารถโอนจองล็อกรถและแจ้งสลิปการจองมานะครับรถสวยคุณภาพเกรด A อีกหนึ่งคัน นะครับที่อยากจะให้ลูกค้าเป็นเจ้าของกันนะฮะเอารถดีๆเกรด A ไปใช้งานนะครับไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับสวยงาม สวยงามเดิมๆนะฮะเลขไมล์ย้ำนะคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นรถปีสองพันสิบหกภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยปรับสภาพทั้งตัวรถภายนอกและภายในสปาให้ใหม่คันนี้เรียกว่าสวยกริบพร้อมใช้งานเลยนะครับก่อนส่งมอบเรามีการล้างทำความสะอาดขัดเคลือบสีให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อความสวยงามมันวาวพร้อมส่งมอบนะครับคันนี้รถสวยเดิมไม่มีรายละเอียดตัวรถที่เป็นเทาๆดำๆหรือว่าเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุมานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับเครื่องกับสีมาอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องโชว์คันนี้กันหน่อยตามมาเลยครับ เอาละครับมาเปิดห้องเครื่องโชว์คันนี้กันเลยนะครับผมห้ากไก่คควายสามสองสองห้า กรุงเทพมหานครนะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสองนะฮะโมเดลปีสองพันสิบหกสีบรอนซ์นะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า นะครับเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนี่สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วฮะฟังเสียงเครื่องมาดูเครื่องยนต์แบบชัดๆเลยนะฮะนี่ครับ รายละเอียดตัวเครื่องนะฮะโครงสร้างเครื่องเดิมๆเลย นี่ครับ เครื่องยนต์สะอาดใสนะครับผมใช้งานได้ปกติเลย นะครับเครื่องไม่มีการผ่าเครื่องไม่มีการถอด นะครับ maintenance ศูนย์ตลอดเข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะนะครับผม นี่ครับเครื่องสวย ระบบเบรกต่างๆอยู่ครบนะฮะ เอ บี เอส ปั๊มหม้อเบรกนะครับผมนี่ครับน้ำน้ำมันเบรกนะฮะแล้วก็ตัว กรองอากาศต่างๆนะน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำเดิมนะครับแล้วก็ตัวหัวน็อตนี่ฮะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงหน้าเดิมๆนี่ครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจ นะฮะเดิมๆเลย นะฮะเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจ นะครับผม น็อตเดิมน็อตเดิมนะครับนี่ฮะ ชัดๆนะฮะ นี่นะฮะ น็อตเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะซูมซูมชัดๆนะฮะน็อตเดิมนะฮะตัวปั๊มต่างๆอยู่ครบเลยตัวนี้นะฮะโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนเดิมๆ นะฮะตะเข็บรอยซีลเดิมนะฮะตัวกันรอยลูกยางยังอยู่เลยนี่ครับตัวกันรอยลูกยาง นะครับแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะฮะยังอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะฮะตะเข็บซีลเดิมนะฮะตะเข็บเดิม นะครับรายละเอียดตัวคานหน้าเดิมนะฮะนี่ครับ คานหน้าเดิมๆเลย นี่ครับรอยกัดสีขอบยางนะฮะอยู่ครบหมด นะครับไม่มีการพ่นสีทับไม่มีการเก็บคานหน้ามาตัวอักษรลูกศรตัว R ตัว L นะฮะอยู่ครบเลยซ้ายขวา นี่ครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะฮะ รายละเอียดตัวคานนะฮะดูความเดิมบางของตัวคานนะฮะเดิมๆเลยนี่ครับ คานเดิมนะฮะคานเดิมนะฮะ คานเดิม นะครับเม็ดอาร์คเดิมสวย นะฮะเม็ดอาร์คเดิมสวยเลยนะฮะตัวเพจ นะเพจเดิมโรงงานนะครับผมเพจเดิมโรงงานเลย นี่ครับรายละเอียดตัวเพจนะฮะโมเดลปีสองพันสิบหก นี่ครับปีสิบหกนะฮะ นี่ครับเพจเดิมนะฮะ เอ็ม เอ อาร์ มาปีสิบหกนะครับผมนี่ครับสวยงาม นะสติ๊กเกอร์บกต่างอยู่ครบนะครับ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะฮะตามที่แจ้งเลยเดิมๆสวยๆ นะเนียนๆตะเข็บรอยซีลเดิมๆนี่แหละฮะคันนี้นะฮะปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครสนใจตามที่ผมแจ้งเลยนะฮะเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกนะครับย้ำ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกนะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก นะครับสีบรอนซ์เงิน สวยๆเลยทะเบียนห้ากไก่คควายสามสองสองห้ากรุงเทพมหานคร นะครับปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนี่ครับ สวยงามนะฮะสวยงาม ตอนนี้สตาร์ทรถเรียบร้อยนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์กันไปแล้วดูห้องเครื่องไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์ด้านในกันหน่อย นะครับ ดูเลขไมล์กันนะครับ ตามที่ผมแจ้งไปเลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล นี่ครับผม เลขไมล์เดิมๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร นะฮะไมล์เดิมไมล์แท้ไม่มีกลับไมล์ไม่มีกอไมล์นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ สวยงามนะฮะสวยงามคันนี้ภายในก็สวยภายนอกก็สวยรถเดิมเรียกว่าสวยเดิม นะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับคันนี้ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะฮะปรับออโต้ได้นี่ครับ หน้าจอ ดี วี ดี มาพร้อมกล้องมองหลังและระบบนำทาง Navigator นะครับระบบแอร์นะไฟต่างๆติดครบหมดนะฮะไฟ ambient light ไฟส่องสว่างตัวโลโก้ตัวหนังสือต่างๆนะฮะอยู่ครบติดครบหมด นี่แหละฮะความสวยงาม น่าใช้ นะครับกล้องมองหลังก็ทำงานปกตินะฮะเข้าเกียร์ถอย ดูกล้องมองหลังกันนี่ครับ นี่เลยนะฮะกล้องมองหลัง นะฮะทำงานปกติเลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโลสำหรับ Toyota Fortuner นะฮะ สองจุดสี่ วี นะครับขับเคลื่อนสองล้อดีเซล กล่อง cool box ชั้นบนนะฮะด้านล่างก็จะเป็นตัวเก๊ะใส่ของต่างๆนะฮะ คู่มือต่างๆอยู่ครบหมดด้านในเก๊ะก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะฮะ นี่ครับคู่มือต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ สวยงามนะครับสวยงามคันนี้ ใครสนใจรีบเลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้สวยน่าใช้นะครับ แผงประตูก็เดิมๆเลยนะตัวนี้ครับ เบาะสวยเนียน ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งาน แจ้งราคากันอีกครั้งนะฮะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ ใครสนใจนะฮะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Fortuner นะฮะปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วทั้งภายในและภายนอกสวยงาม น่าใช้นะครับผมนี่ฮะตัวเบาะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับเบาะตึงไม่มียับไม่มีย่นนะครับ สวยงามนะฮะ เบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับเบาะตึงไม่มียับไม่มีย่น นะครับตะเข็บรอยซีลเม็ดอาร์คเดิม สวยเดิมทั้งคันนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจ สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ Toyota Fortuner สวยๆอีกหนึ่งคันที่หลุดจองมานะครับวันนี้มาอัปเดตรีวิวแจ้งข่าวสารให้กับลูกค้า ที่รอหา Fortuner เลขไมล์น้อยๆนะครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สภาพสวยๆรถเดิมๆนะฮะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับ นี่ครับปรับสภาพไว้รอเรียบร้อยนะครับ เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับระบบไฟต่างๆเช็คไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกขอฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก ปรับสภาพให้เรียบร้อยเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามานะครับก่อนจะติดจองนะครับวันนี้วันที่สิบ พฤษภาคมเวลาประมาณสามโมงเย็น นะผมอัปเดตรีวิวคันนี้นะครับเพิ่งหลุดจองมานะครับอัปเดตแจ้งให้ทราบอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทะเบียนนี้นะครับห้ากไก่คอควาย สามสองสองห้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ V รถหน่วยงานธนาคารออมสิน เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยเดิมทั้งคัน น็อตไม่มีขยับ ปรับสภาพตัวเบาะให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน คันนี้สนใจรีบจองนะครับผม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ